สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม สองสามสี่บารมีบอนบอนที่สวยต้องปกครองแท้มาเลยจ้า ก็ตอนนี้นะพี่เนาะ เข้าสู่เดือนเมษาหน้าร้อนเต็มตัว แต่จริงๆแล้วร้อนมาก่อนหน้านี้แล้วนะจ๊ะ ร้อนแล้วร้อนอยู่ร้อนต่อนะพี่เนาะร้อนจริงๆในเมืองไทยแทบจะละลายนะครับผมก็ อาจจะเสียงแหบแห้งสักนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะพี่ๆเนาะเพิ่งเพิ่งฟื้นอย่าเพิ่งฟื้นเพิ่งฟื้นจากไข้นะพี่เนาะเพิ่งฟื้นจากไข้ตอนนี้ก็โอเคละ มาไลฟ์มาถ่ายคลิปบอนสีสวยให้พี่ๆได้รับชมรับฟังกันได้แล้วจ้ะมา ค่าจะส่งนะครับแจ้งค่าจะส่งก่อนจะส่งไปรษณีย์ ค่าจะส่งห้าสิบบาทแต่ถ้าสามต้นเรามีโปรจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางพร้อมเด้อสนใจโทร เบอร์โทร add ด้านล่างนี้จะศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวน้องก้อยออเดอร์สาวสวยๆรับสายจ้ะเริ่มกันที่ตรีเพชรไม้แยกหน่อ อาวุธคู่กายของหนุมานตับรามเกียรติ์ตรีเพชรกระถางหกนิ้วเหลือหน่อสุดท้ายของสวนแล้วพี่เริ่มกัดชมพูสวยๆมาแล้วเนาะนี่เลยจ้ะ ตรีเพชรด้านข้างจ้ะสองร้อยบาทจ้ะไม้หน่อไม้หน่อ อาวุธของหนุมานไซสู้รบใช้ใช้ไซไซสู้รบใช้สู้รบกับเรายักษ์เนี่ยทศกัณฐ์นะเออ ด้านนี้เป็น ดาราดาราจ้ะดาราดาราใบดกป้ายสวยป้ายลึกลึกสุดใจครับพี่ลึกกว่านี้สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วด้านข้างจ้ะนี่เลยฟอร์มนี้ไซส์นี้นะพี่บรรทัดว่าเอ้ยบางทีถ่ายอ่าถ่ายไม้แต่ด้านบนนะพี่บอกว่าไม่ไม่เห็นขนาดเลยอยากเห็นด้านข้างก็ขออภัยด้วยนะพี่นะผมผมเอียงด้านข้างให้ดูแล้วทีนี้จะได้รู้ขนาดได้ว่าเอ้ยความสูงน้องประมาณไหนนอกจากกระถางเนาะเราจะได้เห็นกันชัดนี่เลยจ้ะ ดารานพรัตน์นี่เลยสามร้อยบาทฟอร์มพุ่มใบดกหน้าสวยมากตอนนี้จ้ะพี่สามร้อยบาทพอจัดไปจัดไปสวยๆดารานพรัตน์ กระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว ต้นนี้ด้านในนี้ครับพี่อ่าหลวงตาเมือง ไม้แยกหน่อด่างสวยจัดกว่าคือหน้าแบบนี้ต้องบอกเลยว่าทำยากสุดๆครับพี่หลวงตาเมืองไม่เขียวทั้งต้นเลยก็คือเผือกไปเลยแต่อันนี้เสถียรมากไม้หน่อครับพี่กระถางหกนิ้ว กระถางหกไม้หน่อนี่จ้ะสองร้อยบาทหลวงตาเมือง ไม้หน่อ หน้าสวยสุดต้นนี้ครับพี่หายากหายากหลวงตาเมือง จำๆเลย อ่ะ ด้านในเป็นณเมืองโนนหน้าแผงนะพี่หน้าแผงเหลืองทองเนาะเขียวเหลืองทองณเมืองโนนต้นนี้กระถางหกนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า จัดไปจัดไป มณีล้อมเพชร หน้าสวยกระถาง ห้าจุดห้า ด้านข้างจากฟอร์มไซส์นี้เลยเอาไปสองร้อยครับพี่มณีล้อมเพชรหน้าสวยสองร้อยบาทพอจ้า ชมพูหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนี่เลย ใบดกใบหนามาก ต้นนี้จ้ะไม้ด่างแดงดาราดาราดาราจักรวาลครับพี่ชื่อยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากแห่กระถางหกนิ้วด้านข้างครับผม นี่เลย ดาราจักรวาลเอาไว้สามร้อยบาทครับพี่ไซส์ใหญ่ใบเท่าฝ่ามือหน้าสวยๆดาราดาราดาราจักรวาล ด้านในเป็นดารานพรัตน์ <coughs> ผ่าแผงนะครับผมกระถางหกนิ้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะดาราผ่าแผงไซส์ใหญ่ต้นเดียวเต็มถาดนะพี่เนาะ นี่เลยด้านข้างจ้า หลอดใหม่มาแล้วสวย ต้นนี้เป็นลูกไม้ด่างจ้ะลูกไม้ด่างลูกไม้ด่างลูกไม้ด่างลูกไม้ผ่าด่างสวยกระถางหกนิ้วด้านข้างครับผม นี่ต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้าฮาฟครึ่งฮาฟครึ่งเลยลูกไม้ด่าง ลูกไม้ผ่าด่างสวยสวยจะออกขาวอมเหลืองนะพี่อย่างเงี้ยออกมาเห็นนะใบใหม่ล่าสุดจะออกอมเหลืองละอมเหลืองไปทางเหลืองทองเนาะ ฮาฟครึ่งเลยมีเม็ดสีเม็ดชมพูด้วยนะเม็ดขาวชมพู อันนี้ลูกไม้ใบยาวชมพูครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทฟอร์มกอมีสองต้นในกระถางกระถางหกนิ้ว ใบยาวชมพูงามๆฟอร์มกอแน่นๆเนาะ อ่าสีเลือกงามกระถางหกเหลืองตัดเขียวแจ่มๆจ้ะพี่สีเลือกงามสองร้อยบาทด้านข้างเนาะ นี่ สีเลือกงามฟอร์มสวยหน้าสวยสองร้อย น้ำเมืองนนท์ใหญ่ด้านในขออนุญาตเอื้อมมาแล้วกันนะครับพี่เนาะสุดมือจริงๆนี่ตู้เมตรยี่สิบอ่ะ ต้นนี้ณเมืองนนท์ใหญ่กระถางหกนิ้วหน้าชมพูทองครับพี่สองร้อยบาทจ้ะ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่กระถางหกด้านข้างเนาะด้านข้างด้านข้าง นี่เลยความสูงครับพี่ ถึงขอบตู้แล้วต้นใหญ่ต้นใหญ่สองร้อยแล้วก็มีศิลาหุ้มทองใหญ่นะครับพี่เนาะ ศิลาหุ้มทองหน้าชมพู ทองและแดงเนี่ยชมพูทองแล้วก็แดงนะพี่สามหน้าในต้นเดียวศิลาหุ้มทองใหญ่สองร้อยบาทจ้ะ หน้านี้สวยมาก ต้นใหญ่เนาะกระถางหกครับพี่นี่ด้านข้างจ้ะ ด้านข้างด้านข้าง นี่เลย แจ่มแจ่มงามงาม แล้วก็มีตรงนี้เป็นณเมืองนนท์หน้าแผงครับพี่ณเมืองนนท์หน้าแผงครับพี่กระถางหกนิ้วเนาะเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบครับผมต้นใหญ่มากนี่ หน้าเขียวเหลืองทองครับพี่ นี่จะออกอมขาวเหลืองทองเนาะสองร้อยบาทหลอดใบมาแล้วด้วยเอ้ยขอไปครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางหกนิ้ว อ่าต้นนี้จ้าต้นนี้เทราปตีเทราปตีจากกระถางหาจุดห้านิ้วเทราปตี เริ่มเปิดด่างกับสีสวยมาแล้วครับพี่เทราปตีจัดไปด้านข้างนี้นะพี่เทราปตีสองร้อยบาทจ้า สองร้อยบาทแล้วก็มีไม้แยกหน่อแล้วมีอยู่ในกระถางสี่นิ้วเนาะต้นนี้ชื่อว่าอุดรรัศมีครับพี่นี่เลยหน้าด่างสวยเข้มแจมแจมแจมแรมแบบนี้ครับพี่อุดรรัศมีไม้ใหม่จำนวนน้อยเนาะ คนถือน้อยอันนี้เป็นไม้หน่อด้วยกระถางสี่อ่ะ สองร้อยบาทครับพี่อุดรรัศมีหน่อที่หนึ่งหน่อที่หนึ่งสองร้อยบาทสวยคุ้มครับพี่สวยคุ้มด้านข้างจ้ะ นี่เลยอุดรรัศมี หน่อที่สองจะเหลือแค่สองหน่อตรงนี้แล้วนี่เลยหน่อที่สองอุดรรัศมีครับ ด้านข้างเนาะ หน่อที่สอง ไม้แยกหน่อสวยๆอุดรรัศมีครับพี่ นี่เก็บได้เก็บไม้สวยน่าเก็บอีกหนึ่งต้นครับพี่หมดรุ่นนี้ก็หมดเลยผมผมไม่ได้ทำแล้วนะพี่เนาะตอนนี้ จอมยุบครับไม่รู้อยู่กระถางไหนมีแต่กระถางไม่รู้ต้นไหนไม่รู้กระถางไหนคงไม่ได้ทำจำนวนไม่ได้ผ่าอีกนานเลย อุดรรัศมีเหลือแค่สองหน่อนี้แล้วเนาะ อ่ะแล้วก็ใบหอกจากดำแดงนี่เลยชื่อว่ากริดอสูรครับพี่ใบมันเงาสวยสู้แดดเลี้ยงนอกตู้ได้ยิ่งดีบอกเลยว่าไม้ชอบแดด สวยเข้มมากนี่กริดอสูรใบหอก ดำแดงสองร้อยห้าสิบบาทจ้าด้านข้างเนาะนี่เลยกริดอสูร ด้านในครับผมเอื้อมอะไรกันนะพี่เนาะสวยฟอร์มใหญ่ บัวสวรรค์บัวสวรรค์ไซส์กระถางหกด้านข้างจะหลอดไม้ป้ายออกมาเลยเห็นไหมหลอดไม้หลอดไม้ป้ายออกมาเลยสองร้อยบาทบัวสวรรค์สองร้อยครับพี่ สวยกว่านี้ก็นางงามจักรวาลเลยเว้ย ฟอร์มพุ่มใบดกแน่นกระถางหกนิ้ว อันนี้ เป็นลูกไม้นะพี่เนาะเป็นลูกไม้เดี๋ยวรอผมทำจำนวนก่อนผมจะผ่าอยู่อันเนี้ยเดี๋ยวมีจำนวนแล้วมาแบ่งเห็นไหม ฮาฟครึ่งเลยใบใหม่นี่ลูกไม้สวยๆนะพี่เนาะ สวยๆเลยเดี๋ยวจะผ่าทำจำนวนนะพี่อันนี้ตั้งแม่อยู่ตัวนี้ ตั้งแม่อยู่สวยไหมสวยเนาะสวยเนาะ มีความขาวแดงแล้วก็ใบใหม่เหลืองทองฮาฟครึ่งเลยเหลืองทองฮาฟครึ่งเลย ในยกแยกออกไปก่อนผมจะเอาไว้ผ่าทำจำนวนเลยเดี๋ยวมีจำนวนแล้วเดี๋ยวมาแบ่งจ้ะพี่มีเดี๋ยวมาแบ่งเนาะ <coughs> อ่ะเจอเทราปาตี เทราปาตีตรงนี้ครับพี่เทราปาตีสองร้อยบาทโอ้ยเสียงแหบแห้งไปก็ต่อครับพี่ ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้ <coughs> ขออภัยด้วยครับผมสองร้อยบาทเทราปาตีจากตอนนี้สองร้อยบาท เปิดหน้าสวยมาแล้วจากด้านข้างเนาะด้านข้างเทราปาตี ต้นนี้ดาลิกาหน้าชมพูหวานสวยมากกระถางหกนิ้วดาลิกาสองร้อยห้าสิบบาทจ้า จัดไป สวยหวาน สวยหวานเจี๊ยบด้านข้างจ้ะพี่ดาลิกา นี่ กว่าจะได้หน้าแบบนี้แต่ละต้นมีพามาเขียวเบิร์ดดาลิกาเนี่ย อ่ะต้นนี้สวยมากแล้วครับพี่จัมโบ้สองร้อยห้าสิบบาทดาลิกา จำจำเลยอ่ะ เพชรจอมทองจ้าไซส์กระถางห้านิ้วงามๆเพชรจอมทองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม เพชรจอมทองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองจ้ะต้นที่สองเพชรจอมทองนี่เลยด้านข้างนะอ่ะด้านข้างดู ฟอร์มไซส์เดียวกันครับพี่นี่เนาะ แล้วก็ต้นที่สามจ้ะเพชรจอมทองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่ากันหมดเลยจ้ะพี่ ต้นที่หนึ่งต้นที่สองต้นที่สามเนาะเพชรจอมทองต้นละร้อยห้าสิบ หน้าสวยๆทั้งนั้นเลย ต้นนี้ชื่อว่าเพชรปากายดาวครับพี่นี่เลยจ้ามีหน่อเด้อนู้นหน่อเห็นไหมชมพูฮาร์ปเครื่องอยู่ด้านล่างจะพี่เดี๋ยวดูหน้าแม่ก่อนเนาะเขาจะเป็นไม้ด่างขาว ชมพูแล้วก็เหลืองทองสลับกันแบบนี้นะพี่สวยมากเพชรประกายดาวพี่ดูหน่อพี่ดูหน่อเป็นไง หน่อน้อง ชมพูแล้วก็มีปนแบบความทองมาด้วยนะฮาร์ปครึ่งมาเลยครับพี่ขึ้นค่อนข้างไกลตัวแม่อยู่นะ นี่เลยต้นนี้เพชรประกายดาวมีต้นเดียวกระถางเดียวต้นนี้กระถางหกนิ้ว <coughs> แบ่งต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ <coughs> มีหน่อแล้วสามร้อยห้าสิบ มีกระถางเดียวไม่มีอีกแล้ว <laughs> ไม่มีอีกแล้วสามร้อยห้าสิบสวยจริงครับพี่ ไม้ใครชอบแบบว่าหลากสีสันในต้นเดียวนะพร้อมหน่อไปเลยต้นนี้ สามร้อยห้าสิบสวยคุ้มมีต้นเดียว เบิร์ดแล้วเบิร์ดเลยอ่ะเบิร์ดละเบิร์ดเลยด้านในไม้หน่อใบกลมป้ายแดงครับพี่พระนคร พระนครกระถางสี่นิ้วไม้หน่อนะไม้หน่อหนึ่งร้อยบาทจ้ะ นี่เลยทั้งต้นซ้ายและต้นขวานะครับพี่อ่ะซ้ายคือต้นนี้ต้นที่หนึ่งละกันแล้วก็ต้นนี้ครับ ต้นที่สองเนาะต้นที่สองนี่เลย ไม้หน่อพระนครหนึ่งร้อยบาทจ้า น้ำบางนนใหญ่หน้าชมพูทองครับพี่ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์กระถาง ผมว่าไม่น่าจะแปดนิ้วอะไรกระถางสิบนิ้วครับพี่กระถางสิบนิ้วกระถางสิบนิ้วไซส์ใหญ่มากอันนี้ครับพี่มือพ่อค้าไม่ใช่เล็กๆนะครับ นี่ครับพี่มือพ่อค้าได้ครึ่งใบได้ประมาณครึ่งใบใบใหญ่มากใบใหญ่มากนี่ครับมิดมือครับพี่หน้าชมพูทองสวยๆไซส์ใหญ่แม่พันธุ์กระถางสิบนิ้วนะเมืองนนท์นอยังไม่มาครับพี่แต่ความสวยแม่สุดอลังการงานสร้างซะเหลือเกิน ต้นนี้จัดไปขอห้าร้อยบาทแล้วนะพี่ต้นนี้ห้าร้อยบาทหน้าเมืองนนท์ใหญ่ นี่จะไซส์แม่พันธุ์เนาะไซส์แม่พันธุ์ ด้านข้างต้นเดียวล้นถาดล้นถาดต้นใหญ่หน้าสวยณเมืองนนท์กระถาง สิบนิ้วกระถางสิบนิ้วครับพี่สิบนิ้วนี่จ้ะ โอ้ย งามคักงามปะร่ำปะเหลืออ่ะเอียงด้านข้างให้ดูครับพี่ด้านข้างนี่เนาะด้านข้าง นี่เลย ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์น้ำเมืองนนท์สิบนิ้ว ดารานพรัตน์กระถางหกจ้าป้ายสวยป้ายลึกเอาไปสามร้อยบาทจ้ะ ดารานพรัตน์ นี่เลยครับผม ป้ายสวยป้ายลึก ฟอร์มหกล้นล้นสามร้อยพอและ มีมณีล้อมเพชรกระถางสิบนิ้วเช่นกันครับพี่มณีล้อมเพชรกระถางสิบนิ้ว หน้าดั้งเดิม original นะพี่หน้าดั้งเดิม original เนาะ หน้าชมพูสวยเข้ม แจ่มโบ๊ะด้านข้างนี่เลยครับพี่ใบดกแน่นมากผมบอกเลยฟอร์มนี้กอนี้สวย เจ็ดร้อยบาทจ้ะ มณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิม original นี่เลยครับพี่กว่าจะได้สวยขนาดนี้เนาะ กระถางสิบนิ้วกระถางสิบนิ้วมณีล้อมเพชรตัวนี้ สวยเข้มปัด งามงามจ้ะงามงาม อ่าด้านนี้ มหาชัยมหาชัยสองร้อยจ้ากระถางหกนิ้วมหาชัยใหญ่เนาะ นี่ครับพี่ด้านข้าง มหาชัยใหญ่ เขียวตัดแดงสวยๆ บัวสวรรค์ก็มีบัวสวรรค์ บัวสวรรค์สองร้อยเช่นกันบัวสวรรค์สองร้อย แล้วก็มี มณีล้อมเพชรอันนี้เป็นหน้าแผงนะจ๊ะหน้าแผงกระถางหกนิ้วมณีล้อมเพชรแผงด้านข้างจ้ะ อ๋อหลอดใหม่มาแล้ว มณีล้อมเพชรแผงสองร้อยจ้าต้นนี้ เหลืองชมพูหน้าเหลืองชมพูในต้นเดียวกันเลย เหลืองทองชมพูเนาะเหลืองทองขาวชมพู มณีล้อมเพชรแผง ลูกไม้เหลืองทองจ้ะลูกไม้เหลืองทองสวยๆเดี๋ยวตอนโตจะมีกัดเม็ดชมพูกระจายทั้งใบสวยมากจ้ะพี่จ๋าอันนี้เชียร์เชียร์รับประกันเลยไม่ผิดหวัง นี่แหละพี่เม็ดสีเริ่มมาแล้วนะเห็นไหมเม็ดสีเริ่มมาแล้วกระถาง หกนิ้วจ้ะลูกไม้เหลืองทองตอนโตกัดเม็ดชมพูสวยมาก พ่อค้าแนะนำเลยนี่สองร้อยบาทจ้ะตัวนี้กระถางหกนิ้ว ได้ไปไม่ผิดหวังจ้ะพี่พี่ นางรักอ่าทอฝันทอฝันทอฝันกับร่อนทองด่าง ทอฝันร่อนทองด่างครับพี่อยู่ในกระถางเดียวกันนะฟอร์มกอเลยนี่เลยจ้ะองค์หญิงทอฝันกับร่อนทองด่างหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้ว หกนิ้วเนาะ ต้นนี้เหลืองกับเหลืองอยู่ด้วยกันครับพี่สีเลิกงามสีเลิกงามนะต้นนี้ กับต้นนี้ เขียวเหลืองแท็กซี่ชื่อเขาเลยนะพี่เขียวเหลืองเขียวเหลืองแท็กซี่กับสีเลิกงามอยู่ด้วยกันนายกระถางเดียวกันเอาสองร้อยบาทแล้วกันนะพี่กระถางหกนิ้วนี่เลยจ้ะ ไม้เหลืองป้ายเขียวเนาะสีเลือกงามกับเขียวเหลืองแท็กซี่อยู่ด้วยกันสวยๆตรงนี้ นางรากสดฟอร์มกอแพ็คคู่ครับพี่เขียวตัดแดงดีจังเลยนางรากสด มี สองต้นในกระถางครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า นางรากใครหาแบบสีจะตัดแบบนี้เนาะ ก้านแดงฟอร์มกอสองต้นในกระถางตรงนี้ครับพี่พรมฤาษีมีสองต้นในกระถางครับพี่หลอดใหม่เป็นไงฮาร์ปครึ่งออกมาเลยฮาร์ปครึ่งนี่ก็ฮาร์ปนี่ก็ฮาร์ปนะพี่เนาะนี่ก็ฮาร์ปขยันฮาร์ปจริงๆ พรมฤาษีสองต้นในกระถางสองร้อยบาทกระถางหกนิ้วฟอร์มกอแน่นๆเลยจ้ะพี่จ้ะนี่เลย ก้านแดงทุกก้านนะพี่ของแท้ของแท้พรมฤาษีต้องแดงทุกก้านครับพี่แบบนี้เลย อ่า ขยับมาทางนี้มาดูนะมังนนหน้าชมพูสวยต้นนี้กันหน่อยครับพี่ว้าวๆเลยหกนิ้ว ไซโตรนี่จ้ะ น้ำมังนนชมพูหวานต้นนี้เอาไปสองร้อยบาทจ้ะผม สองร้อยบาทจับสองร้อยบาทสวยๆ ส่วนต้นนี้เป็นนาลีบุรพาครับพี่กับนางรากสดกับนางรากสดกับนาลีบุรพาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท กระถางหกนิ้วฟอร์มกออยู่ด้วยกันจ้ะ แล้วก็มีสยามสยามนะพี่เนาะสยามสยามนี่เลยจ้ะสยามนฤมิต สวยสะกิดใจใครบ้างไหมเอ่ยกระถางหกนิ้วด้านข้างจ้ะนี่เลย กระถางหกสยามนฤมิตหนึ่งพันบาทจ้ะ หนึ่งพันบาทกระถางหกป้ายสวยๆป้ายลึกๆสยามนฤมิตต้นที่หนึ่งอ่ะต้นที่หนึ่งขึ้นให้เผื่อเลือกนะพี่เนาะ สยามนฤมิตต้นที่สองจ้ะไซส์เดียวกันฟอร์มเดียวกันครับพี่หนึ่งพันบาทกระถางหกนิ้ว ดาวค้างฟ้าสยามนฤมิตนี่ฉายาเขานะพี่เนาะต้นที่สองนี่ต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองเนาะ นี่เลยจ้ะแล้วก็ ต้นไหนดีต้นนี้เนาะต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้สยามนฤมิตต้นที่สามจ้ะ ป้ายลึกๆแจ่มๆทุกใบทุกต้นนะพี่ กระถางหกหนึ่งพันบาทกระถางสยามนฤมิตต้นที่สามจ้ะ สนใจต้นไหนกิ้งกลางกันได้นะครับพี่นะศูนย์หกสี่เก้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดเบอร์โทรด้านล่างนี้นะจ๊ะสองสามสี่บารมีบอนบอนที่สวยตรงปก ของแท้แน่นอนครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่พี่ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีจ้า